พาคุณผู้ชมมาออกนอกพื้นที่นะครับ มาอยู่กับธรรมชาติเป็นสวนเป็นไร่เลยทีเดียวนะครับ กับศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนทบุรีทำไมถึงต้องมาที่นี่ วันนี้มีที่มาที่ไป และหลายคนบอกว่าคนไหนที่เป็นชาวสวนเป็นผู้ประกอบการอยู่ ขยับมาที่หน้าทีวีกันเลยตอนนี้นะครับ แขกรับเชิญที่จะร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับพี่อดิสรฉิมน้อยครับ อยู่กับเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมที่สวนเลยนะฮะ
ครับ
ที่ศูนย์เรียนรู้เลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ศูนย์นี้โครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
คือจริงๆเราเป็นสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนเก่าแก่ของนนทบุรีสวนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับก่อนน้ำท่วมเนี่ยเราจะมีทุเรียนอยู่ที่สวนเนี้ยประมาณ100 กว่าต้นซึ่งมีอายุประมาณ45 ปี
ครับ
นะครับเราจะมีงานวิจัยงานศึกษารายการทีวีต่างๆนะครับมาถ่ายทำที่นี่เยอะเพราะที่นี่จะเป็นสวนที่มีพันธุ์พื้นบ้านทุเรียนนนท์ นะครับมากที่สุดในอดีต นะครับพอตอนปี
ครับ
54เราประสบปัญหาน้ำท่วมเหมือนกัน นะครับเราเป็นสวนสุดท้ายที่เรียกว่าถือว่าจม เกือบสุดท้ายนะครับที่นี่จมวันที่ 26 นะครับตุลาคมปี
ครับ
54ซึ่งขณะนั้นนะเขาจมกันหมดแล้ว
อืม
เหลือเราที่นี่ที่เดียวที่ยังเหลือรักษาไว้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเขาก็มาชวนเราไปด้วย
ครับ
ก็เลยไปกับน้ำเขาด้วยนะครับในปี 54 นั้นนะครับก็เกิดความคิดที่จะ ทำพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านไว้ นะครับก็คือขณะน้ำท่วมนั้นเราตัดกิ่งพันธุ์ในสวนเราแล้วก็สวนเกษตรกรรอบข้างพี่น้องแถวๆนนทบุรีเราเนี่ยครับตัดเอาไปเสียบไปที่ชุมพรตั้งแต่ปี 54 นะครับคือตัดยอดเอาไปเสียบทำพันธุ์ฝากไว้ที่ชุมพรเสร็จแล้วพอน้ำลดนะครับเราก็ กลับมาฟื้นฟูสวนกัน
ครับ
ขณะเดียวกันก็มีผู้ใหญ่ใจดีคือโรงงานยาสูบกระทรวงการคลังนะครับ ตอนสมัยผู้อำนวยการท่านต่อศักดิ์เนี่ยได้เห็นทางเราออกรายการทีวีไทยทีวีเอฟช่อง3อะไรมาถ่ายที่นี่ทั้งนั้น
ครับ
นะครับก็เห็นว่าความเดือดร้อนของเรานั้นเป็นความเดือดร้อนที่ถือว่ายิ่งใหญ่ นะครับ ก็โทรมา แจ้งผมว่าจะช่วยยังไงได้บ้าง นะครับ ทางผมก็เลยบอกว่าถ้าช่วยผมมาช่วยคนเดียวไม่ได้ต้องช่วยเกษตรกรทั้งจังหวัด
ครับ
ครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นคือโครงการอนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนท์นะครับเอากิ่งพันธุ์ที่ผมไปทำที่ชุมพรทั้งหมด
อืม
นะครับโดยงบประมาณยาสูบเอามาแจกเกษตรกรทั้งจังหวัด
ครับ
นะครับแล้วก็เอาไม้ทุเรียนที่เหลือในสวนเนี่ยครับปลูกสร้าง เอามาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ไว้เพื่อจะได้ไว้เก็บข้อมูลไว้ทำศึกษาต่างๆเป็นที่ประชุมต่างๆซึ่งโรงพยาบาลยาสูบก็สนับสนุนจากนั้นต่อมาเราก็มีการทำพันธุ์
ครับ
ทำที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ก็คือที่นี่จะมีการปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน
ครับ
นะครับ ประมาณมากกว่า50สายพันธุ์ที่เรามีอยู่ในสวนนี้ นะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านนนท์เก่าแก่ของเราเราก็ปลูกไปทั้งหมด50สายพันธุ์เพื่อจะให้เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ได้รู้จักว่าทุเรียนนนท์จริงๆเดิมมีเท่าไหร่
ครับ
นะครับผมจำตัวเลขได้เมื่อปี38นะครับน้ำท่วมครั้งใหญ่ปี 38นะครับทุเรียนนนท์เนี่ยหลังจากน้ำท่วมมีการสำรวจแล้ว
ครับ
ยังเหลือพันธุ์ทุเรียนนะครับนี่ผมสำรวจเองนะครับ
ครับ
คือพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านเนี่ยยังอยู่ในนนทบุรี100กว่าสายพันธุ์ นะครับ
เยอะเยอะขนาดนั้น
ใช่ครับ100กว่าสายพันธุ์หลังจากปี38นะครับยังไม่พูดถึงก่อน38นะหลัง38เรายังเจอ100กว่าสายพันธุ์ใน100สายพันธุ์เนี่ยมันถูกน้ำท่วมปี54ไปเกือบหมด ถ้าสิ่งที่เราเก็บไว้นั้นเป็นประโยชน์ก็คือเราเก็บไว้ได้เราก็นำไปขยายพันธุ์ไว้ที่ชุมพรแล้วก็กลับมาปลูกนะครับในส่วนของเรานะครับ
ครับ ความแตกต่างของแต่ละพันธุ์มันต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงตั้งแต่ภายนอกลักษณะภายนอกมาถึงลักษณะรูปร่าง
ครับ
ของผล ลักษณะของต้นลักษณะของใบมันจะต่างกันทุกสายพันธุ์แม้แต่เนื้อ นอกจากว่าโอเคไอ้พันธุ์เดียวในประเทศไทยที่ว่าชื่อเดียวกันแต่มีหลากหลายมากก็คืออย่างเช่นหมอนทอง
ครับ
นะครับหมอนทองเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยผมว่ามันมีไม่รู้กี่ร้อยชนิดเลย ทุกชนิดเรียกว่าหมอนทองหมด แต่จริงๆถ้าเปรียบเทียบกับหมอนทองนนท์แล้วมันคือหมอนทองจริงๆนะครับแต่เห็นที่อื่นอย่างหมอนทองทางต่างจังหวัดเนี่ยลูกกลมลูกใหญ่ลูกยังฟักทอง
มันกลายพันธุ์ไหมครับ
เขากายครับกายครับเพราะว่าเนื่องจากที่บอกนะฮะความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
ครับบางคนเอาเม็ดไปเพาะปลูกจังหวัดหนึ่งมาเปลี่ยนแปลงก็เกิดบางคนเอากิ่งไปปลูกอีกที่หนึ่งก็เกิดความแตกต่างเพราะสภาพดินไม่เหมือนกันนะครับมันก็ทำให้ไอ้หมอนทองเนี่ยในเมืองในประเทศไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักที่หนึ่ง
ครับ
นะครับลองเดินตลาดเลยครับไม่มีหมอนทองอะไรเหมือนกันหรอก นะครับนะฮะ
ลูกแต่ละลูกไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราควรรักษาไว้เพราะนนท์ก็ต้องเป็นนนท์นะครับในขณะนี้สวนทุเรียนนนท์นั้นหลังจากน้ำท่วมแล้ว
ครับ
เราเหลือประมาณทั้งหมดนะครับที่ปลูกใหม่เนี่ยประมาณ 4,000 ฝาไร่ นะฮะถ้าที่มีตัวเลขอยู่ประมาณการเสร็จแล้วเรามาถูกน้ำเค็มเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะครับตายไปผมว่าครึ่งหนึ่งได้ณขณะนี้ผมว่าเหลือไม่ถึง 2,000 ไร่ครับนะครับเพราะว่าปัญหาน้ำเค็มเป็นปัญหาที่เรากำลังประสบอยู่นะครับก็เลยทำให้ สวนทุเรียนนนท์นั้นค่อนข้างที่จะมองเห็นน้อย แล้วก็มีจำนวนที่ผมว่าอนาคตเนี่ยยิ่งน้อยลงน้อยลงเพราะหมู่บ้านจัดสรรเข้ามาล้อมปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆมาเสียหายนะครับ
ครับผมเอางี้ดีกว่าเราเห็นแล้วนะว่าจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
และทุเรียนที่บอกว่าเป็นเหมือนมีขึ้นชื่อ มีชื่อเสียงอีกหนึ่งแห่งของประเทศนะฮะแล้วบอกว่าเป็นคล้ายๆแบบ ถ้าหมุนจุดเริ่มต้น ของการเพาะการมีทุเรียนเนี่ยก็เหมือนที่นี่แหละนะฮะแล้วยิ่งดีกว่าเดี๋ยวไปชมว่าแต่ละพันธุ์ความแตกต่างแต่อาจจะไม่ได้เห็นเป็นต้นใหญ่นะฮะก็จะเป็นเหมือนพันธุ์กล้าใช่ไหมครับ
ครับครับถ้าต้นใหญ่ต้องเข้าไปในสวนแต่อันนี้เป็นก้านะครับที่เรามีพันธุ์ต่างๆที่แตกต่างอันนี้มันจะเปรียบเทียบมองเห็นได้ชัดว่าไอ้พันธุ์นี้เขาเรียกว่าอย่างนี้ใบมันเป็นอย่างนี้ลักษณะมันเป็นอย่างนี้มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับลองเข้าไปดู
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ครับ บางคนบอกว่าเจอแต่ลูกแล้วทานอย่างเดียวมาดูดีกว่าว่าด้านในว่าต้นแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมข้างในกันเชิญครับ
ครับ ใช่ ครับเชิญครับ
และในตอนนี้นะฮะเราอยู่ในโรงเพาะต้นกล้า
ครับ
เหมือนเป็นกล้าอนุบาล
ครับอันนี้เป็นเรือน เพาะชำ
ครับ
นะครับของพันธุ์ทุเรียนเรียกเรือนอนุบาลทุเรียนนะครับพวกนี้จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ
พัน
บางส่วนเราไปเสียบยอดใหม่ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ พันธุ์พวกนี้จะเป็นพันธุ์ที่หายากในนนทบุรีนะครับในทุกสายพันธุ์จะแตกต่างกันได้ชัดอย่างพันธุ์ที่เห็นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากำปั่นเหลืองหรือกำปั่น
ครับ ครับ กำปั้นเหลือง
ครับหรือกำปั่นเจ้ากรม
ใบ ครับ
ซึ่งเป็นแม่ของหมอนทองที่คุณรู้จักในปัจจุบัน
อื ม
นะครับ หมอนทองเนี่ยพ่อมาจากต้นนี้ความแตกต่างนี้แทบจะมองกันแทบจะไม่เห็นถ้าคนดูไม่รู้เนี่ยก็คือบางคนก็ขายเป็นหมอนทอง
ครับ
นะครับแตกต่างกันตรงที่เนื้อ นะครับอันนี้สีมันจะเข้มกว่าหมอนทองหมอนทองสีมันจะอ่อน นะครับมันเป็นทุเรียนที่ แตกต่างกันนะครับตรงสีเนื้อแต่ลักษณะภายนอกไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็น ลูกต่างๆคล้ายกันมากนะครับอันนี้เป็นแม่นะครับหรืออย่างตัวนี้ ถ้าทุเรียนเราบอกถามทำไมทุเรียนมองยังไงต่างๆกันอันนี้ตระกูลกำปั่นอันนี้ตระกูลกบ
ตระกูลกบ
ครับพอเราเอาสองอันมานั่งคู่กันจะเห็นชัดว่าตระกูลกำปั่นเนี่ยใบจะยาว
อ๋อครับ
นะครับปลายหางจะแหลมนะฮะพอมาตระกูลกำปั่นใบจะไอ้ตระกูลกบใบจะป้อม
กบ
อย่างเงี้ยครับมันแยกกันโดยแต่ละสายพันธุ์ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับอย่างพันธุ์โบราณพันธุ์นี้
ครับ
นะครับเขาเรียกพันธุ์ทองย้อยฉัตรอันนี้เป็นทุเรียนประมาณ 200-300 ปีและ200 ปีก็ว่าได้ ใบจะมีอายุยาวใบจะหนามาก
ครับถ้า
ใบจะใหญ่มาก
ใบที่เต็ม
ใบที่หนาเนี่ยแสดงว่าทุเรียนนั้นมี generation ที่ถ่ายทอดมายาวนาน มันจะหนาไปตามชั้นๆนะครับถ้าทุเรียนเพาะเม็ดใหม่มันก็บาง
บ้าง
นะครับอย่างเงี้ยพันธุ์แต่ละพันธุ์ของเราเนี่ยเราจะเป็นพันธุ์ที่ถือว่าหายาก
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างบางพันธุ์เนี่ยเป็นพันธุ์ที่พูดง่ายๆไฮไลท์เลยของทุเรียนแต่คนไม่รู้จักอย่างเช่นพันธุ์กบแม่เฒ่าเนี่ย นะครับเป็นทุเรียนที่อร่อยมากนะครับในสมัยโบราณเนี่ยในประวัติศาสตร์เขียนว่าสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยท่านชอบมากเป็นทุเรียนทั้งหวานทั้งมัน นะครับเนื้อละเอียดมากแต่ปัจจุบันนี้คนไม่รู้จัก นะครับ
คนจะไม่รู้จักหมอนทองก้านยาว
นะฮะ กันยาว นะครับเพราะทุเรียนพวกนี้เป็นทุเรียนที่เดินทางได้หมายถึงมันเป็นทุเรียนที่เก็บได้ยาวนานแต่ทุเรียนพวกนี้ 3-4 วันก็สุกแล้วครับ
ครับ
นะครับเก็บไม่ได้เดินทางไม่ได้นอกจากขายในพื้นที่ได้ นะครับจะเดินทางไปเมืองจีนเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะทุเรียนพื้นบ้านจะต้องอยู่ในพื้นบ้านเรา
ครับ
แค่คนไทยได้กินก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
ครับผม
อย่างทุเรียนอีกอันหนึ่งที่เรามีนะครับต้นนี้ นะครับเป็นทุเรียนเนื้อสีขาว นะครับ
เนื้อจะเป็นสีขาว
ใช่ครับคุณรู้จักแต่ทุเรียนเนื้อสีเหลือง ถูกไหมครับแต่ที่นนท์เนี่ยมันจะมีทุเรียนสีขาวอยู่2ต้น
ครับ
นะครับเขาเรียกว่ากำปั่นขาวหรือกำปั่นเดิมเนื้อจะสีขาวอีกต้นหนึ่งคือกระเทยเนื้อขาว เนื้อก็จะเป็นสีขาวแต่ถามว่าสีขาวแล้วอร่อยไหม ถ้าถามผมผมว่าอร่อยมาก เนื้อทั้งละเอียดทั้งหวานทั้งมันกินเหนียวเลยครับแต่ข้อเสียของมันก็คือพวกนี้มันจะเป็นทุเรียนโบราณคือแกะยาก มันจะหวงเนื้อคือติดไส้ นะครับแต่ ทุเรียนเนื้อขาวเนี่ยคนที่ไม่เคยกินก็จะบอกว่าเป็นทุเรียนอ่อนเป็นทุเรียนที่ไม่อร่อย
ครับ
แต่ถ้าถามเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราบอกโหทุเรียนพวกนี้ ทั้งชีวิต
ถ้าได้กินแล้ว
ได้กิน แล้วจะไม่ลืมครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะคือบางคนเข้าใจว่าโอ๊ยไม่อร่อยหรอกทุเรียนเนื้อขาวคุณยังไม่เคยได้ชิม นะฮะอย่างทุเรียนของเราเนี่ยเราจะเน้นทุเรียนที่เป็นพื้นบ้านเก่าแก่และเป็นพันธุ์ดี
ครับ
นะฮะอย่างต้นนี้ ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ามีมาตั้งแต่ประมาณรัชกาลที่ 4 กี่สมุทรนะครับเป็นทุเรียนบางขุนนนท์ที่มีชื่อเสียงต้นหนึ่ง
กลีบสมุทร
ซึ่งมันเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว นะครับที่นนท์ก็ก่อนน้ำท่วมมีน้อยต้นมาก นะครับแต่ที่เราเนี่ยเรามีพันธุ์อนุรักษ์ไว้ นะครับนะฮะเป็นบางพันธุ์เนี่ยอย่างเช่นบางพันธุ์ที่ เป็นตระกูลทุเรียนที่หายากอย่างต้นนี้ก็เหมือนกันครับ บอกใครไม่รู้จักพันธุ์ทับทิม
ทับทิมทับทิมเขาเขียนเป็นรูปทับทิมแต่ไม่ใช่ <laughs> แต่เป็นชื่อพันธุ์
ใครฮะไม่ใช่ไม่ใช่ครับ คือใครนึกว่าเป็นทับทิมก็เป็นชื่อทุเรียนต้นหนึ่งซึ่งมีฟาร์มอะไรหรอสีเนื้อสีดีอะไรดีนะครับก็ทำให้ ทุเรียนนนท์นั้น มีคุณค่านะครับคือทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นของนนท์คนเดียว
ครับ
มันมาจากการเติบโตขยายมาจากกรุงเทพ
ครับ
แล้วมาสู่ที่นนท์เป็นระยะเวลาที่อยู่ที่นนท์นานยาวนานที่สุด หมายถึงว่ายาวนานหมายถึงมันอยู่มาตั้งแต่ ที่นนท์เนี่ยปลูกมาทุเรียนมาประมาณ160 ปีที่มีในบันทึกประวัติศาสตร์
ครับ
แต่จริงๆมันมีมาก่อนหน้านั้น นะครับก็เลยทำให้พันธุ์เนี่ยมันหลากหลายมากเดิมนะครับ ผมเคยศึกษาเขาบอกมี200กว่าสายพันธุ์ ในนนทบุรี
ถ้าเหมือนว่าจุดเริ่ม
ใช่ครับลดเดินครับแล้วก็ค่อยๆ
ที่มีการรวบรวมมา
ตายจากไปหายไปบ้างตามยุคตามสมัยน้ำท่วมกี่ครั้ง2460 2485 2538 2554 4 ครั้งเนี่ยทำให้พันธุ์ทุเรียนหายไปเยอะมาก นะครับแต่ทีนี้ที่นี่เราก็ทำไว้แค่พันธุ์ที่น่าจะปลูก
ครับ
นะครับไม่ได้ทำทั้งหมดถ้าทำทั้งหมดถามว่าทำได้ไหมผมมีครับผมมีเยอะแยะเนี่ยเป็นพันธุ์แปลกๆแต่ผมไม่ได้ขายใคร ผมเก็บไว้เองไว้ปลูกเองเช่นพันธุ์จอกรอยเคยได้ยินชื่อไหมครับ ชายมังคุดอย่างเงี้ยแดงรัศมีอย่างเงี้ย
เป็นชื่อแปลก
เราเป็นชื่อทุเรียนที่หลายคนไม่รู้จักเนี่ยกบตาท้วมกบหน้าหลังวิหารอะไรเรามีครับ
จริงๆชื่อพันธุ์เนี้ยมาจากไหนอะ
ชื่อพันธุ์มาจากไหนหลายคนก็เข้าใจว่าอย่างผมเนี่ยจะเข้าใจ ชื่อพันธุ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาตั้งกันเองตามความพอใช้บางทีต้นนี้มีอยู่แล้วเขาตั้งชื่อมาใหม่เพื่อต้องการขายกิ่งในปัจจุบันนะครับ
อืมครับ
แต่ในอดีตเนี่ยเขาตั้งจากหนึ่ง มันเพาะมาจากอะไร สมมติว่าเพาะจากกำปั่น ใช่ไหมฮะต้นกำปั่นเนี่ยกำปั่นขาวเขาเรียกกำปั่นเดิมเขาเพาะมาเอาเป็นกำปั่นเจ้ากรมเจ้าของคือเจ้ากรม
อืมครับ
นะครับชื่อเจ้ากรมอะไรผมจำชื่อท่านไม่ได้นะฮะเขาเรียกว่ากำปั่นเจ้ากรม อย่างเงี้ยอันนึงอันนี้ตระกูลฉัตร
ครับ
นะครับเขาเพาะมาจากเม็ดทองย้อย นะฮะทองย้อยเป็นแม่เขาก็ตั้งชื่อทองย้อยมาทองย้อยฉัตรอันนี้ก็เป็นฉัตรสีนาค เขาว่ามีลักษณะเด่นคือใบเนี่ยจะเนื้อจะสีเข้มใบข้างหลังจะแดงเขาก็ตั้งชื่อว่าฉัตรสีนาคคือตั้งตามต้นเดิม นะฮะบางอันกบอย่างนี้กบชายน้ำ เขาตั้งเพราะว่ามันเป็นเม็ดที่มาจากทุเรียน แม่เฒ่าเขาไปเพาะปลูกไว้ที่ริมน้ำไอ้ต้นนี้จะขึ้นดีมากที่ชายน้ำ
อืม
เขาก็เลยตั้งชื่อว่ากบชายน้ำ
ครับ
นะครับคือมันแต่ละแต่สถานที่อย่างกบหลังวิหารเขาเอาเม็ดไปเพาะไว้หลังวิหาร
ครับ
นะครับแล้วก็ มันดังขึ้นมา มันดีขึ้นมาโตขึ้นมาอ้าวเขาก็เรียกว่าไอ้กบตัวนี้เอ้ยตัวนี้มันอยู่กบหลังวิหารนะเรียกเป็นกบทำไมเขาถึงเรียกพันธุ์เขาแยกตามลักษณะใบ ตามลักษณะของตัวเม็ดที่เพาะมันอาจจะเพาะมาจากกบแม่เฒ่าหรือเพาะมาจากกบชายน้ำที่เป็นต้นเก่าๆเขาก็ตั้งชื่อกบใหม่หรืออย่างตัวนี้ เนี่ยสมัยก่อนต้นนี้มีโหผมจำชื่อแทบจะไม่ ครบเลยนะครับเดิมเนี่ยเขาชื่อว่าเม็ดในตานาค
ครับ
พอสมัยรัชกาลที่5เขาตั้งถวายรู้สึกถวายพระพันษาอัยกาเจ้า
ครับ
เขาตั้งชื่อว่าพานพระศรี นะครับยุคนั้นทุเรียนไม่ดังต้นนี้
อืม
ไม่มีคนรู้จัก ถอยมาเกือบ100 ปี มียายแก่คนหนึ่งชื่อยายปางแกไปขายที่บางบัวทองแกดังมากครับเพราะคนกินทุเรียนต้นนี้อร่อยมาก คนก็เรียกว่าทุเรียนอะไรต่อเขาเรียกว่าทุเรียนยายปางผมนี่รู้จักยายปางมาตั้งแต่เด็กผมรู้ใครก็เรียกว่าทุเรียนยายปางทุเรียนยายปางเสร็จแล้วอะไรไหมครับพอมันเป็นการค้าปุ๊บเขาไปตั้งเป็นเม็ดในยายปาง
ครับ
นะฮะพอเม็ดในยายปางปุ๊บคนนนท์เนี่ยรู้จักกันมาเม็ดในยายปางมาผมนี่เกิดมา50 กว่าปีก็รู้จักเม็ดในยายปางแล้ว แต่พอไปอยู่ระยองไปอยู่จันทร์เขาก็เอาไปตั้งชื่อใหม่อีกต้น
อืมครับ
นะฮะเพื่อต้องการขายกิ่งนะครับเขาก็ไปตั้งชื่อใหม่ปัจจุบันมันมีชื่ออีกแล้วนะครับมีชื่อใหม่อีกต้นนี้ต้นเดียวมี4ชื่อ
อืม
นะครับ
คือแต่ละพันธุ์บางทีเนี่ยมันก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันบางเป็น
ในแต่ละท้องถิ่น เพราะว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเอาพันธุ์จากเมืองนนท์ไปแล้วอยากจะดังก็คือเอาไปตั้งกันเองเพื่อต้องการขายกิ่งพันธุ์
ครับ แปลกใหม่ให้แปลกใหม่ออกมา
พวกนี้ ใช่ครับพวกนี้ไม่ได้มีมายุคนี้นะครับมันมีมาเป็นร้อยๆปีแล้ววิธีอาชีพของคนขายกิ่ง ก็คือเขาก็จะเอาทุเรียนที่เขาอยากจะขายกิ่งเยอะตั้งชื่อใหม่
แต่จริงๆถ้
ก็คือต้นเดิมมันมีอยู่
าจริงแล้วก็น่าจะต้องรู้ที่มา
ใช่ครับเขารู้ครับแต่เขาแกล้งไม่รู้ครับ
เหมือนต้น
เขารู้ครับผมว่าเขารู้เหมือนผมอะฮะถ้าไล่อ่านตำราแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าทุเรียนต้นไหนมาจากไหนโดยที่เราไม่ต้องแซงทำอะครับเราก็รู้อยู่เพราะมันเคยเห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วก็บางต้นเนี่ย
<laughs>
ถามผมอะจริงๆเราได้กินแทบจะทุกต้นที่มีในนนทบุรีนะครับ
ถือว่าเป็น ไฮไลท์ของการที่รวบรวมไว้เยอะมากๆเลย
ครับ
ในที่นี่นะฮะ
ช่วงอาเซียน Move ครับ เราพาท่านผู้ชมเข้าสู่ประเทศเมียนมาครับ 8 เทรนด์ที่ทำให้คนเมียนมาเติบโตแบบก้าวกระโดดในวันนี้ เราเริ่มต้นที่การเปิดรับของคนเมียนมาครับ การเปิดรับเทคโนโลยี นวัตกรรม แฟชั่น สินค้าแบรนด์เนมต่างๆ เข้าสู่คนเมียนมาได้เต็มรูปแบบครับ ระบบเศรษฐกิจแม้จะปกครองแบบทหาร แต่ว่าเสรีมากครับ คนเมียนมาเปิดใจรับเทคโนโลยี เปิดรับนวัตกรรม แบรนด์เนมต่างๆ เข้าจริงๆ กล้าลองครับ คนเมียนมากล้าลองครับ 48% ครับ ซื้อของจากสื่อโฆษณาต่างๆ ซื้อของจากป้ายโฆษณาถึง 48% 25% ครับ จากงานวิจัยบอกว่ากล้าทดลองสินค้าใหม่ๆ หนุ่มสาวชาวพม่ากล้าที่จะลองครับ คนเมียนมาครับ ใส่ใจตัวเองครับ ดูแลผิวพรรณ ดูแลสุขภาพร่างกายทั้งชายและหญิง ฉะนั้นครีมบำรุงผิว ครีมกันแดด เติบโตถึง 20% สินค้าที่เข้าไปสู่เมียนมานี้เติบโตมากครับ เพราะเขาเริ่มที่จะทันสมัยมากขึ้น ความทันสมัยครับ กลายเป็นว่านอกจากบำรุงผิวแล้วใช้เทคโนโลยีสมาร์ทโฟน ในปี 2556 ถึง 2558 อัตราการเติบโตของสมาร์ทโฟนถึง 97% ตัวเลขน่าสนใจมากครับสำหรับตลาดใหม่ของเมียนมานี้ ใช้ออนไลน์ ใช้โน้ตบุ๊ก ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ คนเมียนมาจะมีโน้ตบุ๊กแต่ละครั้งต้องขออนุญาตจากรัฐบาลต้องทำเรื่องที่ซับซ้อนวุ่นวายหลายขั้นตอน แต่วันนี้ง่ายขึ้นเยอะครับ สมาร์ทโฟนมีบทบาทมาก ส่งไลน์ส่งโซเชียลมีเดียกันได้ สนุกสนาน 24 ชั่วโมงเหมือนบ้านเรา เราจะดูถูกคนเมียนมาไม่ได้อีกแล้วครับ ชีวิตเขาเริ่มสะดวกสบายมากขึ้นครับ ชีวิตของคนรุ่นใหม่ เริ่มที่จะโหยหาพื้นที่เล็กๆ เหมือนกับบ้านเรา มีตู้เย็น มีเครื่องอำนวยความสะดวก air condition ขายดีครับ บริษัทต่างๆ โดยเฉพาะจากประเทศญี่ปุ่นและจากยุโรป นิยมที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศเมียนมามาก แม้กระทั่งสินค้าที่เป็นอาหาร ซุปก้อน สินค้าปรุงอาหารสำเร็จรูป หรือแม้กระทั่งบะหมี่สำเร็จรูปจากประเทศไทย นิยมที่จะเข้าไปในพม่า รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ขายดีมากครับที่ประเทศนี้ ชีวิตเริ่มสะดวกสบายมากขึ้น หลังจากนั้นครับ คนเมียนมานิยมที่จะเดินห้างสรรพสินค้า ใช้จ่ายสูงขึ้นถึงประมาณ 44% ครับ ตัวเลขน่าสนใจมากสำหรับห้างสรรพสินค้าที่จะไปเปิดที่เมียนมาไม่ว่าจะเป็นย่างกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงใหม่ แน่นอนครับ คนเหล่านี้ชอบความเป็นเมืองมากขึ้น และกิจกรรมนอกบ้าน กิจกรรมของคนรุ่นใหม่ ได้รับความนิยมมากขึ้น เกิดการสังสรรค์ มีงานสังคม มีร้านกาแฟที่เปิดขึ้นมากครับ ในเมืองหลวงใหม่และเก่า คนที่นี่ครับนิยมไปงานอีเวนต์ งานสังสรรค์ต่างๆ มากมาย ตัวเลขสูงถึง 45% คอนเสิร์ต trade fair ต่างๆ ได้รับความนิยมสูงขึ้น นี่คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นกับประเทศเมียนมาในปี 2558 แนวโน้มเหล่านี้ครับ เป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดประกายให้กับบริษัทที่ต้องการจะเข้าไปลงทุนที่เมียนมา ข้อมูลดีๆเหล่านี้ครับ ขอขอบคุณบริษัท NIROCell ประเทศไทยจำกัดที่ไปทำงานวิจัยนำข้อมูลดีๆเหล่านี้ ข้อมูลจากเว็บไซต์ของผู้จัดการ ผมนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังในช่วง ASEAN Move วันนี้ครับ ASEAN Move และ Innovative Variety ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ